สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดู เจ้า Mark Ten ครับ Mark Ten คันที่ ซื้อมาใหม่ครับ มันมีปัญหา ที่จะต้องซ่อมบำรุงครับ คือ นี่ครับ อ่า เจ้าสายไฮดรอลิกบุ้งกีครับตัวนี้ครับ มันซึม นะครับ มันซึม ไม่แรงเท่าไหร่ครับ แต่ว่ามันทำให้สกปรกครับเลย ซื้อมาเปลี่ยนใหม่เลยครับ ไม่จำเป็นต้องไปอัดนะครับนี่สายสายพวกนี้ที่ศูนย์มีเปลี่ยนนะครับ สั่งมาเลยครับ เราจะได้รู้ว่า มันยาวเท่าไหร่มันเท่ากันหมดนะครับ ถ้าเราไปอัดเอานี่อาจจะ ต้อง ต้องไปเอาหัวเก่านะครับ ไปไปถอดสายมาแล้วก็ไปอัด เขาถึงจะรู้ระยะว่าความยาวเท่าไหร่นะครับ นี่หัวขนาดไหน แต่เราซื้อที่ศูนย์นี่มีขายเลยนะครับ นี่เป็นสายตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือ เอาน้ำแฟบมาเช็ดทำความสะอาดซะหน่อย สายศูนย์เลยนะครับ ซื้อที่ศูนย์เลย ครับผม ซื้อมา ออกงานแรกครับ ออกมาทำงานแรกนะครับ เจ็ดพันหกร้อยชั่วโมง แบตเตอรี่นี่ไม่รู้มันแบตเดิมหรือเขาเปลี่ยนมาใหม่หรือยังน่าจะเปลี่ยนแล้วแหละนี่ นี่เขาทำตัวนี้มาดีมากเลยครับนี่ เป็นตะแกรง กัน เศษฝุ่นเศษผงใบไม้นะครับ เข้า เราปิดมาปั๊บ นี่เห็นไหมครับ พวกเศษใบไม้ก็เข้าไม่ได้นะครับ แจ๋วเลยครับ โอ้ เข้าไร่เข้าสวนครับ ออกงานแรกนะครับผม มาดูเขาทำอะไรกันข้างล่าง
เกี่ยวบนหรือล่างนี่ว่าเนาะ
เอาจานุ สวัสดีครับ
ดีครับ
เฮ็ดหยังดูนี่
ครับ ลูกคันเอามันเลยได้ที ครับ
เปิดดูมอเตอร์ตัวเดินครับ ว่ามันยังอยู่ดีสวยสดงดงามไหม นะครับ มอเตอร์ตัวเดินนี่ผมแนะนำเลยนะ ถ้าว่าใครซื้อรถมาใหม่ๆนี่ ให้ใช้จระบีครับ โปะไว้เลยครับ โปะในก้อนมอเตอร์ข้างในครับ มันจะได้ใช้จระบีพวกพวกเทรนก็ได้ครับ เอาไปโปะโปะโปะไว้ มันจะได้ไม่ผุครับ เพราะว่าอยู่ อยู่ด้านล่างมันจะ มีฝาปิด แล้วมันก็จะมีน้ำมีดินเข้าไปครับ มันจะชุ่มอยู่ตลอดครับ มันจะผุง่ายนะครับ พอผุพอผุเสร็จอ่าไอหัว ที่เป็นหัวน็อตหัวสกรูที่เราจะขันเข้าขันออกครับ มันก็จะผุ พอผุเสร็จปั๊บเรา จะไม่สามารถใช้ พวกประแจหรือประแจ L ครับ ขันออกได้ครับ มันจะต้องเชื่อมออกครับ นั่นแหละ ความเสียหายเกิดขึ้นครับ ถ้าเราทำ ไว้แต่แรกนี่ อายุการใช้งานมันก็ ยาวนานครับ ของมันก็ยังสวยอยู่ตลอดนะครับ ทีนี้มาทำงานอยู่ที่ ติดชายแดนครับ ติดชายแดนกัมพูชาครับ งานแรกครับ อ่ะขอให้ได้ขอให้โดนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ